ที่บ้านเลขที่มีเลขที่หนึ่ง สอง สาม สี่ หก แปดและเก้าปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ต้องบอกเลยอยู่แล้วรวยอยู่แล้วปังมีโชคลาภค่ะก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดใจให้แม่หมออั้มธรรมะธาโรต์ด้วยนะคะอ่ะสำหรับคนที่มีบ้านเลขที่นะเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ หก แปดและเก้าในปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะดูจากพลังงานต้องบอกเลยคุณได้ออกจากความทุกข์ความโศกแล้วปัญหาอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะคลี่คลายมีโอกาสปลดหนี้ได้นะมีโอกาสที่จะ ชีวิตเดินทางไปสู่ความสำเร็จนะใครที่อยู่บ้านเลขที่หนึ่ง สอง สาม สี่ หก แปดและเก้าที่มีเลขเหล่านี้นะต้องบอกเลยชีวิตมีโอกาสจะเจริญเติบโตก้าวหน้าบางคนอาจจะมีโอกาสเดินทางต่างประเทศทำงานต่างประเทศนะชีวิตโกอินเตอร์ นะหรืออาจจะมีแฟนต่างชาติเป็นไปได้เช่นเดียวกันรวมไปถึงมีโอกาสขยับขยายหน้าที่การงานนะอาจจะเจริญเติบโตนะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนยศนะมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีสิ่งดีๆโอกาสดีๆนะโชคลาภนะในปีนี้มีโอกาสเออบ้านอาจจะให้โชคให้ลาภให้ความร่ำรวยนะชีวิตจะประสบความสำเร็จในชีวิตจะมีแต่กัลยาณมิตรที่ดีแวะเวียนกันเข้ามานะมอบสิ่งดีๆมอบพลังงานดีๆให้กับคุณนะคะแก้วแหวนเงินทองนะสิ่งใดๆที่คุณปรารถนานะความสำเร็จต่างๆไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักนะแก้วแหวนสิ่งทองเอ่อสิ่งเอ่อเงินทองสิ่งของใดๆที่คุณปรารถนาที่จะได้มีโอกาสที่จะได้รับทั้งมวลทั้งสิทธิ์ทั้งสิ้นทั้งมวลนะเออแล้วก็ต้องบอกเลยความสำเร็จเออเห็นไหม ความสำเร็จนะจะประจะจะประสบพบเจอกับชีวิตคุณตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปคนที่อยู่บ้านเลขที่ดังต่อไปที่หมอได้กล่าวไปแล้วนั่นเองนะคะต้องบอกเลยเป็นช่วงเวลาขาขึ้นเวลาดีๆนะขอให้หมั่นสร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้นะไหว้พระสวดมนต์ทุกวันในบ้านนะให้บ้านมีพลังกำลังกำลังบุญนะที่ดีที่เข้มแข็งแข็งแกร่งนะ พูดจากันในบ้านก็พูดด้วยภาษาดอกไม้นะพูดจากันดีๆพูดดีคิดดีทำดีต่อกันอวยพรกันและกันเยอะๆนะ อวยพรกันและกันเยอะๆนะพูดดีคิดดีทำดีต่อกันอวยพรกันเยอะๆนะคะสวดมนต์หมั่นเจริญภาวนาเจริญสติไหว้พระสวดมนต์กันเป็น นิดนะคะแล้วจะยิ่งเพิ่มพลังนะบุญบารมีในบ้านให้สั่งสมให้มันมีเพิ่มพูนมากขึ้นนะมีโอกาสหมดหนี้นะคะมีสินทรัพย์ร่ำรวยประสบความสำเร็จเงินไหลกองทองไหลมาเงินไหลมาเทมาประสบความสำเร็จในชีวิตออกจากทุกข์ไปพบ